สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Network อยู่กับผม Network ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่ช่วง Anime Info กันเลยดีกว่า โดยในคลิปนี้อนิเมะที่ผมเอามาพูดก็คือ cue ซึ่งผมอ่านชื่อไม่ออก ผมเลยเรียกว่า cue แล้วกัน โดยอนิเมะเรื่องนี้จะเป็นมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะครับผมเป็นแนว music นะครับ เรื่องย่อก็คืออนิเมะจากเกมมือถือ แนวนักพากย์วงการนักพากย์ผลิตโดย ยูเมตะคอมพานีและแกรนฟิสิก้านะครับ ใช่ครับ เรื่องย่อมีแค่นี้ครับ โดยสตูที่ผลิตก็ บอกในเรื่องย่อแล้วก็คือแกรนฟิสิก้ากับยูเมตะคอมพานีนะครับผม ฉายทุกวันศุกร์เวลา ห้าทุ่มห้าสิบห้านะครับผมดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บิลลี่บิลลี่นะครับ เอาละในเมื่อเรื่องย่อไม่มีงั้นเราไปเรื่องของนักพากย์และตัวละครกันเลยแล้วกัน <coughs> มาเริ่มที่ตัวละครแรกเลยครับ ก็คือฮารุนะ มุตสึอิชิ ได้นักพากย์คุณยูรินะอุชิยามะ อ่าไมกะ ทาคาโทริได้นักพากย์เป็นคุณเนเนะ ฮิเอฮิเอดะนะครับ ชิโฮคาโนะนะครับ ได้นักพากย์เป็นคุณเคียวค่ะ โมริยะนะครับ โฮโนกะซึคิอิซึซึซึกินะซึกิธรรมดา ได้คุณยูนะโอกาตะเป็นคนพากย์นะครับ ยูกิเทนโดได้นักพากย์เป็นคุณอายากะ ทาคามุระ และตัวละครสุดท้ายชิสะ อาคากาวะนะครับ ได้นักพากย์เป็นคุณ ซาสึกิมิยาฮาระนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ไปดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บิลลี่บิลลี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบาย